สวัสดีครับวันนี้ผมเอเกมมี่เช่นเคยวันนี้ก็จะมา
ทำอะไรครับ
เอาแบบชีวิตรอด EP ที่1 ว้า
ทำอะไรครับเอสจีมีงาน
ก็
แล้วจะรอดไหม
เกิดอยู่ใน ไอดีม ไอดีม
ฮะ
โอ้นี่มันเป็นปลาอย่าง <laughs> โอ้นี่มันเป็น ก็
หักแขนหักครับแล้วมันก็
โอ้ยแหลกกระตุกกระตุก
โอ้ ระเบิดลงครับ
โคตรกระตุก ก็เราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน ไหมครับ ไหมครับ ขั้นแรกตัดไม้ไปก่อน10 อัน ขุดตัดไม้10 อันเท่านั้นพอ
ไปไม่หัวแล้วแปะแปะแปะ
ไอ้ดีมทำ
โอ้คุณจินตนาการ
ก็ขอโทษกับเสียงรถ โอ้โห คุณหนาสิใส่ไม่ดิ <laughs> โอ้ย แป๊บเดียวผม มีการไอเล็กน้อย ขออภัยด้วยที่มีการไอ
คือภาษามาน่ะ
เดี๋ยวฝึกหาแบบ ก็เราก็จะมา สร้างบ้าน อยู่ใน หิน
อยู่ในหินครับ สร้างบ้านอยู่ในหิน
ในหินเฮ้ยอยู่ในหินก็ ขอโทษที่มีคำหยาบ ขอโทษที่มีคำหยาบล่วงหน้า
เออ อย่างวะ เย็ดเค
ไปแค่2 บล็อกก่อน พี่ดีมเล่นเกมอะไรอยู่
เกม Mortal Kombat 5
Mortal Kombat 5แปะ แปะ โอ้โห ไอดีมแป๊บเดียว2 นาทีเลยไอดีม แป๊บเดียว2 นาที ไปแล้วก็ กลับมาถ่ายคลิปกันแล้วหายกันเป็นตั้ง หลายเดือนที่ผ่านมา เกือบ จะปีแล้ว
ไอ้มาอยากตายแม่ง
ก็ขอโทษด้วย
แบบไงนี่
ไม่มีงานขี้เกียจทำ
วางไป สองตุ้ม
ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานเนาะ
กูนะ ตึ้ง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 เฮดช็อต ไม่มีคนเหรอ รออะไรอุ้ยชิ
ช่วงนี้ก็เปิดเทอมและ
ครับเก็บชีสไหนอะ
ใกล้จะสอบ
เอาไว้เออนี่ครับ
ไม่เปิดเทอมหรอกใกล้จะสอบ
เต็มแม็ก
เลยต้องหยุดถ่ายคลิป
เอา เข้าไปไม่ได้ มีอะไรให้ยิง
ก็กลับมาถ่ายคลิปได้แล้ว
เอา โอ้อย่างนี้เองอะ โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้โห
คิด
ก็
แล้วไงวะ
อาจจะกระตุกไปเล็กน้อยก็ขอโทษ
อยากตาย ตายก็ไม่โผล่นะ
ไม่ใช่ มาก มาก
ตัวจางมูจางบูบุก เฟ
มา
โดน
ไปแหลก
อย่างนี้ครับมึงไม่เหลือแน่นอน
กระตุกกระตุก ก็เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกัน เอา
ตายไปซะ
ไม่รู้จะเล่นอีกกี่ part กี่ part ก็เล่นนานๆ
อุ้ยบอสครับนี่บอส ช่วยเอา บางอย่าง ต้อง
ก็จะลงเมืองกันละ
นี่
แป๊บเดียวก็ผมตัดคลิป ก็มาต่อกันเลยครับผม ก็ไม่มีอะไร
รอดได้ไงวะ
ก็ไม่มีอะไรมาก ขอโทษที่แบบไม่ได้ดูคลิป นานๆๆที่เรียกว่าจะถ่ายคลิปในคอมแล้ว แต่ช่องใหม่เลย ใส่ช่องใหม่เลยผมก็ แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น เอาชีวิตรอด part ที่1 EP ที่1
เอาดัมโบยมึงเป็นเหี้ยอะไรดัมโบย
เป็นยังไง ดู frame rate ดู มาลง ปึ๊บ18 โอ้โห
นี้เองครับโอ้
พยายามก้มหน้าเดี๋ยวมันก็จะแหลก กลัวแหลกมา
เราต้องมีปืนแรงๆอย่างเงี้ย
กลัวแหลกกลัวแหลก กลัวแหลก กลัวแหลกกลัวแหลกแหลกแน่นอนแหลกแน่นอน
วิ่ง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  let's go อุ้ยมั่วมั่วมั่วปืนเหี้ยอะไรวะ โอ้ ยชีไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ชอบเลย จองทางนกคือว่า
เราตอนแรกเราก็จะมาอยู่ในถ้ำก่อนเนาะ
นี่
โอ้
โอ้
ก็ เอาสัก คลิปนี้ก็ขอสัก21 นาทีก็แล้วกันเดี๋ยวคนไม่ดู
นี่ ไม่
<laughs> เดี๋ยวคนไม่ดู ไม่มีอะไรเดี๋ยวคนไม่ดู
วันที่ 5 ของการรับฟังความเห็นนะคะแล้วก็เป็นคิวของพรรคประชาธรรมพรรคประชาธิปไตยเพื่อประชาชนแสดงความเห็นเกี่ยวกับ
อยู่เฉยๆยิงไม่ได้
4 ประเด็นของคณะกรรมการ
หาสร้างบ้าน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 เร็ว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 
รัฐบาลเองยืนยันว่าจะเดินหน้าก่อสร้างแน่นอนเพราะว่าผ่านการพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญ
หนึ่งสองสาม สี่
ค่ะพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ออกมาชี้แจงการเจรจากับแกนนำผู้ชุมนุมคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่
เฮ้ยส่องดูตูดได้ โอ้ยนั่นเป็นไรครับ
โดยท่านบอกว่าเห็นตรงกันนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้นั้นมีความต้องการไฟฟ้ามากขึ้นจำเป็นต้องสร้างโรงผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นก๊าซน้ำมันชีวมวลหรือว่าถ่านหิน
ไม่ชัก ไอสัตว์เอ้ย โอ้
และก็ไม่ติดใจค่ะว่าขอเพียงการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA
โอ้โหขอโทษที่ไม่มีคำพูดนะครับผม
รอดหรือไม่ จะรอดหรือไม่
ก็ฟังพี่ดีมพูดไป
EIA ใหม่เท่านั้นเองไม่ใช่การเริ่มกระบวนการใหม่ตั้งแต่ต้นทั้งหมดนะคะซึ่งส่วนนี้ก็
เฮ็ดทอดเฮ็ดทอด
นะครับ
สอดคล้องกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะที่ท่านออกมา
เฮ็ดทอด
พี่ดีมก็มีคำพูดหลายอย่าง
ทิ้งท้ายว่ารัฐบาลนั้นเดินหน้าไม่ถอยค่ะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาดำเนินการตามขั้นตอนมีการศึกษาผลกระทบจากทางผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิทั้งข้อ
แต่ละเอ็ดเอ็ม หำมิ้นหำเน่า ไม่มีนะครับ
<laughs>
ได้ข้อเสียรวมถึงความจำเป็นรอบด้านแล้วนะคะก็ขอให้ประชาชนไว้ใจเพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยเป็นการก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่
จับลูก อุ้ยเมียงปืนยังน้อคือแห้งเหรอวะ
ซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ว่านี้ค่ะปลัดกระทรวงพลังงาน
เป็นไงครับเสียงพี่ดีมเล่นเกม
นะคะ ของโลกในตอนนี้เช่นเดียวกับที่โรงไฟฟ้าญี่ปุ่นซึ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพียงแค่ 20% เท่านั้นเองเรื่องนี้ค่ะรองผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ออกมาการทบทวนรายงานการวิเคราะห์ผล
ก็ สร้างบ้าน
และสุขภาพหรือว่า ESIA คือท่านบอกว่า
นี่ นี่
คงจะต้องขอความเห็นจากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะถ้าหากว่ารัฐบาลบอกว่าให้ปรับปรุงก็ต้องใช้ระยะเวลาดำเนินงานประมาณ 1ปีแต่ถ้าหากว่าให้เริ่มต้นทำ ESIA ใหม่ทั้งหมดนั้นจะต้องใช้เวลาประมาณ2ปีถึง2ปีครึ่งซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้เกิดความล่าช้าในการก่อสร้างทั้งกระบวนเลยค่ะกำหนดเดิมจะต้องแล้วเสร็จภายในปี
ก็ นี่ หนึ่งสองสามสี่นี่ ก็ หนึ่งสอง สอง สาม
2564 นั่นอาจจะเกิดปัญหานะคะเพราะว่าภาคใต้เองก็มีความเสี่ยงมากขึ้นความต้องการใช้ไฟฟ้าปีปีหนึ่งเพิ่มขึ้นปีละ 5% เลยค่ะ ซึ่งการจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่นี้นะคะก็ต้องทำทั้งสองส่วนค่ะนั่นก็คือทั้ง EIA และ ESIA นะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมนางระวีวรรณภูริเดชเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสผบอกว่าการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่นั้นจะต้องทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะนั่นก็คือ
อ๋ออ๋อ นี่ อ๋อ เดี๋ยวจะคิด
EIA เพื่อตรวจสอบเรือบ้านคลองรั้ว
อ๋อคิดออกแล้วทำยังไง ปึ๊บปึ๊บแล้วก็
และก็ต้องทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางสุขภาพหรือ ESIA
อู้มันไกลคำแล้วผีผีผี
ในส่วนของโรงไฟฟ้าถ่านหินสำหรับการทำ EIA นั้นนะคะคุณผู้ชมเป็นการศึกษาเพื่อคาดการณ์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งทางบวกและทางลบของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่เพื่อนำมากำหนดมาตรการป้องกันแและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ระวังผีผี ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ หมู
ก่อนจะนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจทำโครงการ
ก็
ส่วน EHIA ค่ะเป็นการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่ต้องเพิ่มเติม
นี่ นี่ แค่นี้
การประเมินผลกระทบด้านสุขภาพเข้าไปด้วย
โห
แต่
ไม่เบิด
EIA และ EHIA นั้นจะต้องคำนึงประโยชน์และความคิดเห็นของ
DMS ช่วยมาแล้ว
เรื่อง
ประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก่อนนะคะ
ไม่เบิด
ฮะ
ไม่เบิด
จึงจะส่งผลการศึกษานั้นให้
โอ้ แม่ง
สะสมความเห็นอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ตายดอก
ซึ่งในส่วนของกรณีโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่นั้นค่ะ
ไม่ตายดอก
ก็มีการรับฟังความเห็นของประชาชนเพื่อจัดทำ EHIA ถึง 3 ครั้ง และสำนักงานกำกับกิจการพลังงานอีก 1 ครั้งนะคะ
มาแม่เพีย
ถ้าเป็นโครงการ EHIA เนี่ยการรับฟังความเห็นเนี่ย4 ครั้งนะคะ รวมที่หน่วยงานอนุญาตต้องทำด้วยนะคะ ถ้าเกิดรายงานประเภท EIA เนี่ยก็จะเป็นการรับฟังความคิดเห็น
โอ้โห
2 ครั้ง
เจอเต็มที่
นะคะเป็นขั้นต่ำนะคะ คิดว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรอมติของครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะว่ามี ความเห็นว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คิดว่ารัฐบาลมีเจตนาที่ดีนะคะ ที่จะต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในการบริหารจัดการ สิ่งแวดล้อม เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะที่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกัน แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าความต้องการพลังงานไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้กำลังขยายตัวเลยล่ะค่ะทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จำเป็นจะต้องแสวงหาแหล่งผลิตไฟฟ้าที่เหมาะสมที่สุดนะคะเราไปติดตามเจาะลึกเรื่องนี้จากรายงานพิเศษกันเลยค่ะ
ตอนเช้าเราจะไปลงเหมือง ผี
ด้วยเพราะการขยายตัวอย่างต่อเนื่องทางเศรษฐกิจและ
กลัวผีมากกลัวผีมากกลัวผีมากโอ้
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจึงมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ
โอ้โห
100 เมกะวัตต์
มาเด้มาเด้ เด้มาเด้
แย่ไข่ครับแย่ไข่มดแดง
มาเด้มาเด้
แย่ไข่มดแดง
มาเด้มาเด้มาเด้
ไข่
เด้มาเด้ มาเด้มาเด้ไอ้สัตว์ สัตว์ ไอ้สัตว์มาดิ
ซึ่งเราก็จะมาดูไข่
ไอ้สัตว์
ของเอสเกมมิ่งกันนะครับ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ มาดิไอ้สัตว์
วันนี้เราจะ
ไอ้ตัวเล็กมาดิสัตว์ไอ้ตัวเล็กมาดิไอ้สัตว์ ตัวเล็กมาสัตว์กูตีไม่โดนไอ้สัตว์ ไอ้ตัวเล็ก
วันนี้เราก็จะมาดูไข่ของเอสเกมมิ่งกันนะครับ
ตีไม่ถึง หัวร้อนหัวร้อน มาตัวเล็กมาแม่ตัวเล็กเอาตัวเล็ก ตีไม่ถึง ตัวเล็ก ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก โอ้ ตกใจเบิดไอ้ดิม อันบานไปเลย ค่อยๆขุด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ